เขามาเตียวเล่ปลื้อได้เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีปลื้อนั่งญี่ปุ่นเรื่องนั้นดีตาย เรื่องไม่ดีก็ไม่อ้อเลย มันบ้า แต่มันเล่ปลื้อไม่มีที่ดีอะนายจำแกพอดีเด็กวัยรุ่นมาจำนำคมไว้ครับ เด็กวัยรุ่นหน้าวัดจำนำคมครับ เดี๋ยวมันไม่ใจเปิดเป็นมันทำปลื้อได้ผมเปิดได้ไง ถ้ามันบ้ากากากันเลย จะไปเปิดให้มันใจเอาเนี่ยเราเป็นลูกกันใจปอนปามาไปอย่างนี้ ทีนี้แกไม่ให้ผมนอนถ้าผมไม่เปิดให้อันกลับเดี๋ยวถึงพอเปิดเสร็จแล้วนายจำกลับไปห้องผมนอนอยู่ตรงนั้นนี่ เดี๋ยวใจไม่กลับไปห้องเดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคุณจันเลยเลย เฮ้ยเหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูรู้ว่าจูแลนางเอกกันในกุฏ อาจารย์ไม่รู้ว่ากูไปยอบแลอยู่ห้องกำเม็ดวัดแล้วนะทีเดียว ลอย ไม่ใจกูไปยอบแลสู้ไม่ใจไปยอบแลนั่งกูไปยอบแลพฤติกรรมชั่วเลวของโบสู้ว่าสู้ทำไรกัน ไอ้อาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงพิษนะไอ้เกลือกูนี่ไงไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่แลกกันไม่รู้เรื่อง อย่าเตียวเล่ตีหลังนะนั่งเอกในกุฏนะพอก็ทั้งห้าม เล่ในบูธ ตุบได้ไตเตียวเหลือเรื่องของพระศาสนาก็แม่เตียวหลบรู้ จำไว้นะของปนันตากิดอีเล่อยู่เลยกิดอีเบลือเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหมพอไม่ชอบรำคาญ บรรดาโบลูกติดนี่ไม่เข้าใจไหนสักที
คือดาวเรืองจะเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อเจ้าค่ะ
พอดีลูกก็ความกตัญญูกตเวทิตา คือเครื่องไม้ของคนดี
ค่ะ
เดี๋ยวถึงแม่เธอบายดีลูก
ค่ะ
หลังจากพ่อเธอเสียชีวิต พ่อก็สงสาร ยายเตือนลูกนะ
ค่ะ ตอนนี้ลำบากมากจ้ะหลวงพ่อ
โอ้ เดี๋ยวถึงแม่เธอนี่ได้พ่อเอิญแล้วลูก นอน มันจะได้กันแล้ว กูตามในท่านาแต่พวกเรามันไปพงซาตอนไหนไอ้คู่มือ ช่วยคนบ้านเดียวกันเลยว้า ปลาตันจะไม่
ตอนนี้แม่มีแฟนใหม่แล้วจ้ะยาย
อ๋อนี่เธอได้พอเลี้ยงแล้วลูก
ค่ะ
ทำงานดีไหม
ไม่ ลูกต้องทำงานหาเงินทุกวัน ต้องไปหาผักมาขายลูกลำบากมากจ้ะหลวงตา
แม่เอ้ยแม่ลำบากลูก
ติดเหล้างอมแงมเล่นแต่การพนัน ไม่ทำอะไรเลยจ้ะหลวงพ่อ
เป็นบาปเป็นกรรม เป็นเวร ตูดแต่หลังบ้าน พอนี่ตูดเป็นบาปเป็นเวรเวลาห้องไม่เหลือก เอ้เหนื่อยคนที่ตูดเวรกรรมเวลาห้องไม่เหลือกไม่แล
วันนี้หนูจะมาที่นี่ก็เลยเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อทุกวันพระจ้ะหลวงพ่อ
ก็ดีลูกความกตัญญูนะ
ค่ะ
น่าสงสารเว้ย พ่อ พ่อ จอย เอาลูกไปไหม เอาลูกไปไหม โอ้ แม่เลี้ยงก่อนนะนุ้ย แม่มพันปลากันแล้ว ไม่ใช่วีแดงที เกรงใจเจ้าน้องมั่งนะ ว่า เจ้าน้องยืนอยู่นี่ แหมรำคาญ
วันนี้น้องจะเดินทางเดี๋ยวนี้จ้ะ พี่ชาม
ครับ น้องไปไหนไม่ทราบ
น้องจะพาดอกไม้ไปถวายหลุมศพพ่อ
เฮ้ย พอดีพี่พาดอกไม้ไปไหว้หลุมศพพ่อกัน กูไปตายโหงที มาถวายแล้วกูละ ไม่ก็กูทำได้ตายต่อเดียว แล้วกว้างต่อเดียว ได้ไหว้ก็ต่อเดียว
ไปเป็นเพื่อนน้องหน่อยนะ
น้องไปพลางได้พี่ตาม
ค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ หนูกราบนมัสการลาจ้ะ
ไปลูก ไป ไป
อุ๊ย ใครเดินมาชนฉันทำไม ซุ่มซ่ามไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ทำไม
ขอโทษครับคุณ ผมไม่เห็นจริงๆ
บ้าจริงๆ เลย
ใครมาที่นี่ ก็อยู่ มาตาเด้ ซาลาเด้ โอ้ย ท่านอาจารย์ ใครอยู่บ้างที่วัดนี้ มา มา นมัสการครับหลวงพ่อ เจริญพรโยม ชื่อไรมาแต่ไหน โยมเป็นไหนมาแต่ก้อย อะไร ควรแล้วอาจารย์นี่ โยมเป็นใครมาแต่ไหนลูก ผมชื่อนายกฤษ เดินทางหางานทำครับ วันนี้ลำบากมาก อาจารย์ขอมาพึ่งพักที่นี่ก่อนได้ไหมสักคืน พรุ่งนี้จะเดินทางต่อ มากี่คน มาสามคนครับ ได้ไม่พรือ พักที่วัด วัดเป็นของส่วนรวม ใครพักก็ได้ แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นใครครับท่านอาจารย์ ผมเดินไปชนเธอ เธอร้องโวยวายใหญ่เลย มันมาโกรธไหม ที่ดาวเรืองลูกสาวยายเตือนอยู่กลางวัดนี้ เธอไม่ต้องข้องใจ ไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณมากหลวงพ่อ ข้าเธอพักที่นี่สักคืนครับ ผมมาสามคนจะขอพักที่นี่ หานายโคมนายชามจัดที่ให้พวกนี้พักผ่อน เดี๋ยวพ่อหลวงให้ไปจำวัดนะ อายุกี่ปีแล้วยังจำไม่ได้วัดเอง จำวัดนั้นนอนเด้ อ๋อ จำวัดนี่คือนอน นอนในวัดเขาเรียกจำวัด เนี่ยถ้านอนในหนำ จำหนำ เด็ดแม่เม็ด บ้า มาเจอที่พักพิงสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วพี่นุ้ยพี่เท่ง มานี่ก่อนพี่นุ้ยพี่เท่ง มาเจอที่พักพิงก็แล้ว มาจริง มา มาพบวัดกันแล้ว จริง มา โอ้